คุณรู้ไหมคะว่าการขายเนี่ยเปรียบเหมือนกับการจีบผู้หญิงนั่นแหละ ถ้าวันนี้คุณมีคนที่แอบชอบอยู่ในใจ แล้วคุณอยากจะได้เขามาเป็นแฟน คุณจะทำตัวเองเป็นคนแบบไหนระหว่างสองคนนี้ คนแรกคุณเข้าไปแนะนำตัว คุณขอเบอร์โทรขอไลน์แล้วคุยกันทุกวันเลย จนผู้หญิงเปิดใจ คุณจึงขอคบเขาเป็นแฟน กับผู้ชายคนที่สอง แบบที่สอง เข้าไปแนะนำตัวแล้วบอกเลยว่าคุณครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะ ผมเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดชีวิตเลย มาเป็นแฟนกันไหมครับ คำถามก็คือคุณจะตอบตกลงเป็นแฟนกับเขาไหม การขายก็เช่นเดียวกันค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะขายของกับคนที่เจอตั้งแต่ครั้งแรก แล้วปรากฏว่าขายไม่ได้ นั่นเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้จักคุณเลย เขายังไม่เชื่อมั่นในตัวคุณเลย เขายังไม่รู้เลยว่าสินค้าของคุณเนี่ยจะไปแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้ เขาจะซื้อของคุณทำไม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้ใครสักคนเนี่ยมาเป็นลูกค้าของคุณ คุณจะต้องทำคอนเทนต์ออกมาทั้งหมด สาม ประเภท ก็คือคอนเทนต์ที่ให้คุณค่า แล้วคุณจะต้องทำรีวิวออกมา แล้วคุณจะต้องโพสต์ขาย การทำคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าน่ะ เปรียบเสมือนกับการทำให้คนที่ไม่รู้จักเป็นคนที่รู้จัก พอเขารู้จักเราแล้ว เขาจะพิจารณาค่ะ พิจารณาว่าของเราดีจริงไหม แก้ประโยชน์ แก้ปัญหาให้กับเขาได้จริงๆไหม มีประโยชน์กับชีวิตของเขาได้จริงๆไหม และสิ่งที่จะทำให้เขาพิจารณาว่าของคุณดีจริงก็คือรีวิว คุณจะต้องทำรีวิวออกมาเยอะๆ ออกมาซ้ำๆบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าของของคุณดีจริง มีประโยชน์กับเขาจริงๆ เมื่อลูกค้าเขาพิจารณาจนเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วว่าของคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ เขาก็จะซื้อสินค้าของคุณค่ะ พอเขาซื้อสินค้าของคุณแล้ว เขาปรากฏว่าเขาใช้แล้วมันดีจริง ตามที่คุณรีวิวไว้ ตามที่คุณบอกไว้ ตามที่คุณโฆษณาไว้ มันก็จะเกิดกระบวนการซื้อซ้ำ พอซื้อซ้ำเสร็จแล้ว เขาก็จะบอกต่อได้อีกต่อไป เพราะเขาเกิดความประทับใจไง วิของเธอของเจ้านี้สิเธอมันดีจริงนะ มันใช้แล้วมันหายจริงนะ มันทำให้เอ่อชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นนะ มันก็จะเกิดกระบวนการบอกต่อไป นี่คือการขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ที่คุณจะต้องทำ ทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่าออกมา ให้เปลี่ยนจากคนไม่รู้จักให้เป็นคนรู้จัก แล้วคุณจะต้องทำรีวิวออกมาเพื่ออะไร เพื่อพิสูจน์ว่าของของคุณสามารถไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้จริงๆ และ เมื่อลูกค้าใช้แล้วมันก็จะเกิดกระบวนการซื้อซ้ำบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ และกระบวนการบอกต่อ ครูดานิจะบอกความลับให้นะคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ เขาทำคอนเทนต์ เขาไม่ได้ทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อเป็นตัวเลือกบนโลกออนไลน์เท่านั้น แต่เขาทำคอนเทนต์ออกมาเพื่อ ให้เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าแม้ว่าขนาดนั้นลูกค้าจะไม่ต้องการซื้อก็ตาม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเกิดความต้องการซื้อจะนึกถึงแบรนด์เขาทันที นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ ถ้าคุณอยากจะขายดิบขายดีคุณต้องสร้างแบรนด์ลุกขึ้นมาสร้างแบรนด์ เพราะมันจะเกิดกระบวนการซื้อกระบวนการขายการซื้อซ้ำการเชื่อใจการไว้ใจ บอกแล้วไงคะว่าการขายก็เหมือนกับการจีบผู้หญิง วันนี้คุณสร้าง ความเชื่อมั่น ความไว้ใจ หรือคุณทำรีวิวออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าสินค้าของคุณมันมีประโยชน์ กับลูกค้าจริงๆแล้วหรือยังคะ